ในการใช้งานนะครับ เปิด Xampp ขึ้นมาก่อน ดับเบิลคลิกที่ Xampp นะครับ
แปดคอควายระบบประสาท
กด Start นะครับ Apache แล้วก็ MySQL ให้เป็นสีเขียว
สิบสาม
โอเคนะครับ ถ้าสีเขียวขึ้นปุ๊บนะครับ แสดงว่า
ใครอีกใครไม่ทันข้อไหนอีกอ่ะ
การจำลองฐานโปรแกรมเนี่ย การจำลองข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมใช้งาน เข้าที่ Adobe Dreamweaver ได้เลย
ยังหมดหรือยัง
เดี๋ยวคาบนี้อาจารย์จะมาสอนวิธีการทำหน้าล็อกอิน
หมดหรือยัง
เนาะเลือก พี เอช อ้าวอาจารย์กดผิดสักครู่นะ
หารค่ะยี่สิบหารสองค่ะหารสองฮะ
เลือก พี เอช พี ครับ
สิบเก้ากับยี่
โอเคนะครับ
เก้ากับยี่
ในหน้านี้นะครับอาจารย์จะพิมพ์คำว่าหน้าล็อกอินครับ L O
เก้าคอควาย ลิ้นพัน หนึ่งศูนย์แล้วก็ยี่สิบเลขทะเบียนอยค่ะ
อ่ะหน้าล็อกอินเนาะ
อ่ะเดี๋ยวส่งดูส่งให้อีกรอบ
ทีนี้นะครับ อาจารย์ขอเป็นหน้าดีไซน์อย่างเดียว อ่ะวิธีการทำหน้าล็อกอินนะครับ มาที่ insert ก่อน insert นะครับ แล้วก็มา form แล้วก็ form อีกรอบหนึ่งนะครับ ให้จุดไข่ปลาหลายๆจุดขึ้นมานะครับ แล้วก็มาเลือก insert อีกทีหนึ่งครับ form text field ครับ
อ่ะ
อ่ะ
ส่งแล้วนะคะ
ไอ ดีตัวนี้นะครับ พิมพ์คำว่า username
เฉลยหน่วยที่สองอ่ะทีนี้แจ้งคะแนน
อ่ะ
ดูหน้าก่อนเข้ามาแล้วกี่คน
อันนี้ก็ username โอเคครับ เห็นไหม
เปิดกล้องเปิดกล้องเปิดกล้องไม่เห็นเลย
มันก็จะขึ้น ให้เราใช้นะครับ แล้วก็เคอร์เซอร์วางไว้ด้านหลัง
เปิดกล้องเปิดกล้อง
enter หนึ่งครั้งนะครับ
อ่ะเห็นแล้วนะ
ทีนี้มี username เราต้องมีหน้า password ครับอ่ะ
ใครไม่เปิดกล้องไม่รู้เลยนะ ไหนคะแนนมา
insert form text field ครับ password อ่ะ
อ่ะ
อันนี้ก็ password ครับ
อ่ากัญญาณัฐมาหรือยัง
ไหมครับ อ่า เห็นไหมครับ
กัญญาณัฐ
ทีนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาสองอย่าง
กัญญาณัฐมาหรือยังคะ
username เรียบร้อย password เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เหลือปุ่มนะครับ ปุ่มที่เขียนตกลงนะครับมาที่
ไหนกัญญาณัฐกัญญาณัฐอยู่ไหน
insert เหมือนเดิม
หาไม่เจอ
insert form ทีนี้นะครับ เราก็มาเขียนคำว่า button
ไหนกัญญาณัฐ
อ่ะ ตรงนี้เขียนคำว่า submit นะครับ
เปิดไมค์ค่ะกัญญาณัฐ
โอเค
กัญญาณัฐเปิดไมค์
นะครับทีนี้เราสามารถแก้ไขปุ่มได้
อ่ะได้กี่คะแนนกัญญาณัฐ
นะครับ อ่ะ ตัวนี้คลิกที่ปุ่ม submit ตัวนี้นะครับ ก็มาเลือกเห็นไหมครับ button name เขียนคำว่า login อ่ะ โอเคนะครับ
สิบห้า
value login
เจ็ดจุดห้าโอเคนะ
โอเค ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราต้องเซฟนะครับ
กัญญาณัฐมั่นใจนะเจ็ดจุดห้านะคะ
อ่ะ อาจารย์สอนวิธีการสร้าง site ยัง อาจารย์ขอดู site ก่อน
ผ่านยัง ณัฐการยงผ่านนะคะได้แปด
อาจารย์สร้าง
นัชยา สมประชา
เอา visit ละกัน อาจารย์มี site เรียบร้อยแล้วเนาะ
ผ่านนะคะ
ทีนี้นะครับเราก็ save as ครับไฟล์ save as
ไปฝึกหัดบทสองส่งยัง
อ่ะอยู่ใน Xampp พอดีนะครับ
ส่งหรือยัง
หน้านี้อาจารย์จะเขียนคำว่า login ครับ
บทสองนะกิจกรรม
กด save
ถึงสองจุดห้านะสองจุดหนึ่งถึงสองจุดห้า
ลอง run ดูซิ
อ่าโอเค
อ่าโอเค มาแสดงว่า
นงรัก
site เราใช้งานได้นะครับ
อ่านงรักได้เท่าไหร่ เจ็ดจุดห้า ไปฝึกหัดบทสองผ่านยัง
ทีนี้นะครับเปิดหน้า เหมือนอาจารย์เคยหน้าทำหน้าโฮมเพจไปแล้ว
ส่งตอนไหน
อ่ะโฮมเพจ
ไม่ได้ดูไลน์เลย เมื่อวานอาจารย์นั่งตรวจ มีไม่กี่คนส่งส่งแล้วนะ
เราจะสร้างหน้าโฮมเพจหน้าเปล่านะครับ หน้าล็อกอินนะครับ และก็นะครับเรามาสร้างหน้า
ประกายดาวเอ้ยนามสกุลก่อนนะ ไหมอยู่ไหม
สมัครสมาชิกนะครับ สมัครสมาชิกภาษาอังกฤษก็คือ register นะครับ
เข้ามาก็เอามาให้ครบ
สมัคร
เอา มันเป็นอะไรมันเด้งออกไป อ่ะเดี๋ยวรอมันก่อนเอาข้ามนะประกายดาว ประกายดาวแล้วประกายดาวเท่าไหร่ลูก เก้า บทสองส่งแล้วเนาะ
โอเคนะครับ
ปัญจรัตน์
อันนี้นะครับล็อกอินเสร็จแล้วนะครับโฮมเพจมีแล้วนะครับ
ปัญจรัตน์อยู่ไหม
แล้วก็ไฟล์มา new อีกรอบหนึ่ง
อ่านได้เท่าไหร่ครีม
เลือก พี เอช พี ครับ
บทสองส่งยัง
หน้านี้นะครับ อาจารย์จะเขียนเป็น register นะครับ
ส่งตอนไหนส่งตอนไหนเมื่อวานตรวจไม่เห็นเจอเลย
สมัคร
ส่งตอนกี่โมง
สมาชิก อ่า enter ลงมานะครับ สร้างเหมือนเดิมครับ มาที่ insert นะครับ แล้วก็ form form อีกรอบหนึ่งเนาะ
ดูแชท
ทีนี้นะครับ มาเลือก เวลาเราจะสมัครเราต้องใส่อะไรบ้างนะครับ
ไม่ปัดค่ะเดี๋ยวจะไปปัดตอนโน่นตอนหาร
อ่ะ
รวมคะแนนทั้งหมด
text field เหมือนเดิมครับ
ตอนให้เกรดค่ะ
อ่ะ username
ตอนให้เกรดเดี๋ยวปัดให้เอง เดี๋ยวดูก่อนไอ้คีมันบอกว่ามันส่ง
อันนี้ก็ username เหมือนกัน
อ๋อนี่เหรอ ไอ ปัญจรัตน์
อ่า
ดูก่อน
insert
ดูอัลบั้มก่อนบางคน
form
ไอ้นี่มา
text field ครับอันนี้ password
แล้วถ่ายรูปมานะอาจารย์จะอ่านออกไหมเนี่ยถามจริง
นะครับ
อ่ะโอเคปัญจรัตน์ส่งใครอีกเนี่ย เพนนภา เพนนภาส่งแค่อะไร
อ่ะ ชึบ จะลืมต้องเอา name อีกรอบหนึ่ง
เพนนภา ทำ แค่ไอ้นั่นมา
form text field อันนี้เขียนคำว่า name ครับ
นะ เนี่ยกำลังตรวจ
อืมปึ๊บ โอเค เรียบร้อยนะครับ
ก็เขียนหมวดไหนคะหมวด
ทีนี้นะครับ สร้างปุ่มครับ
ไหนทำไมไม่เขียนกิจกรรมที่สองจุด
insert form แล้วก็มา button ครับ
ละเอียดนะ นี่มันสองจุดห้า
อันนี้ submit
เกินแล้วส่งตอนสามทุ่มห้าสิบเอ็ดแต่ว่ากว่าเดี๋ยวนี้สี่ทุ่มเลย
ปึ๊บ แล้วก็มาแก้ ชื่อเอาที่ value
อ่ะเพนนภาส่งแล้วนะเพนนภา
register ชึบนะครับ เรียบร้อย
เดี๋ยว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 
อ่ะ หน้านี้เสร็จแล้วครับ
อาจารย์ข้าม
save as file save as
เมื่อกี้อาจารย์พูดชื่อใคร
ตั้งชื่อเป็น register ครับ
ปัญจรัตน์เอาเอาเพนนภาก่อนก็ได้เอาเพนนภาส่งแล้วนะเพนนภาได้เท่าไหร่คะ
อ่ะ register
เพนนภาได้เท่าไหร่หายแล้ว
save นะครับ เรียบร้อยครับ อ่ะ ลองรันดูซิ
เพนน ภาเจ็ดจุดห้า
Google Chrome อ่ะ มาแล้วนะครับ
อ่ะปาลาวีได้เท่าไหร่หนู
เดี๋ยวเราค่อยตกแต่งทีหลังนะครับ
ปาลาวีได้
ทีนี้นะครับ เรามาดูฐานข้อมูลครับ
พรทิตา
เราต้องกลับมาที่ Xampp นะครับ
พรทิตาไม่เคยส่งงานครูเลย
มา เห็นไหมครับ MySQL นะครับ มาเลือกที่ admin นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นระบบจัดการนะครับ admin ทั้งหมดเนาะจะเป็นพวกตารางพวกอะไรอย่างเงี้ย
พรทิตาอยู่ไหมเพื่อนจะเรียนอยู่นะ ไม่เคยเข้าเรียน เข้าไหมเคย
อ่ะ ดูซิว่าของเรามี Database หรือยังนะครับ ถ้าไม่มีให้กด new ครับ
เข้าวันเดียว
new database ใหม่เลย
เพื่อนอยู่ไหมคะใครติดต่อเพื่อนได้บ้าง
อ่ะ ตรงนี้นะครับเพื่อให้รองรับภาษาไทยนะครับ เรามาอยู่ทำที่ ยู ที เอฟ แปด
ไลน์เข้าไม่ได้แล้วเพื่อนมีเฟซไหมเออให้เพื่อนส่งงาน
นี่นะครับ ยู ทีเอฟแปดนะครับ
แล้วทำไมเพื่อน เข้าไลน์ไม่ได้หรือเป็นไรมันเป็นอะไรไลน์เป็นอะไร
MySQL ห้าหนึ่งหกซี ไอ Database name นะครับ
เข้าไม่ได้ก็ไม่รู้จะหาทางอื่นเลยเหรอ
อ่ะอาจารย์จะ เอาคำว่า quote ละกัน
จะหาทางอื่นติดต่อครูเหรอไม่แจ้งเพื่อนแจ้งอะไรให้ส่งงานให้เหรอนะ
เนาะ คลิก create ครับ สร้างเรียบร้อยนะครับ ต่อมา table นะครับ table ก็คือตารางเราจะสร้างมันชื่อว่าอะไร
ไม่ส่งงานแล้วนะคราวนี้เนี่ย แล้วไม่ไม่ถ่ายรูปให้
อ่ะสร้างว่า quote เหมือนเดิมครับ
ส่งทางเฟซก็ได้นะถ้าใครไลน์มีปัญหานะอ่ะ
จำนวนคอลัมน์ครับสี่คอลัมน์
inbox มาทางเฟซให้ครูด้วย
กด go ครับ
อ่ะพิมพ์ไปเอาไปส่งให้เพื่อน
เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับนักศึกษาพิมพ์ตามอาจารย์เลยนะครับ
นั่น
ตรงนี้ name นะครับ ใส่เป็น ไอ ดี admin ครับ
สรุปจะมีไหมเนี่ยไปบอกมันนะ
อ่า name
อ่ะอ่ะเดี๋ยวพิมพ์ชื่อให้
username แล้วก็ password นะครับ มีสี่อันนะครับ
ก็เดี๋ยวท้ายเดี๋ยวเดี๋ยวท้ายคาบจะพิมพ์ชื่อให้
ครับเห็นไหมครับ type นะครับบางคนเนี่ยเรียน
แล้วก็เอาไปให้เพื่อนที่
หลักการเขียนโปรแกรมมาแล้วเนาะ
ไลน์เข้าไม่ได้ให้ให้ส่ง
ชนิดของไอ
งาน inbox มา
ดี นะครับ ไอ ดี มันก็คือตัวเลขนะครับ
นะคะอ่ะปาลวีผ่านแล้ว
อ่ะ เอาไป integer ได้นะครับ
นันทภพมายังนันทภพ
อ่า เอาสัก
หนูได้เท่าไหร่คะ
จำนวนนะครับ สักสองนะครับ
สิบห้าได้เจ็ดจุดห้านะ
แล้วก็ตอนนี้นะครับเอาเป็น
อ่านันทภพ อ่านันทภพรัชดาพรมายัง
วาชา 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 อ่า วาชาสามอัน แล้วก็ integer อันหนึ่งนะครับ
รัชดาพรค่ะอยู่ไหน
อ่า ลองเลื่อนมานะครับ ดู ไอ ดี admin เนี่ย อาจารย์จะตั้งให้มันเป็น auto นะครับ เวลาเราสมัครสมาชิกเนี่ย
รัชดาพรอยู่ไหมคะ
ให้มันรันอัตโนมัตินะครับ มาเลือกที่เอ
ไม่
ไอ ครับ
ผ่านนะ
เอ ไอ
รัชดาพรเนี่ยแบบทดสอบก็ยังไม่ได้
ฟึบ นะให้มันเป็น primary key primary key ก็คือคีย์หลัก
แล้วก็ ส่ง งานรวมวันที่หนึ่ง
นะ
อ่ะรัชนีวัน
กด go ครับ อ่าเรียบร้อย
ได้เท่าไหร่คะ
มาดูซิ
ห้า
อ่าดูที่ structure ครับโครงสร้าง
วันวดีกุล วันวดีกุลส่งงานบทที่สองอาจารย์ยัง เดี๋ยวดูก่อน มีของนงรัก
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันมันยังไม่ไม่ได้
ปวันรัตน์ นัชยา
กดใหม่
วันวิสา จารุวรรณไหนไม่เห็นมีเลย
อีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้น่าจะ error
อยู่ไหนหนู วันวดีคุณอ๋อเจอแล้ว บทที่สองนะ อ่ะโอเคค่ะตรวจแล้ว สุชาดา
ลองกด save
สุชาดา สุชาดาเจ็ดจุดห้า
อ้าวลืมใส่
สุธิดา
ตรงนี้ก็คือจำนวนรองรับนะครับจำนวนรองรับ
สุธิดา
สองหลักใส่ห้าสิบหลักยี่สิบหลักยี่สิบหลัก
ห้าหนูส่งบทที่
ในการจัดเก็บข้อมูลครับ กด save
สองไปยัง
อ่ะมาแล้วนะครับ
สุธิดาบุญประเสริฐ
เห็นไหม ก็จะขึ้นนะครับ อ่าเห็นไหมเวลาตัวไหนเป็น primary key หรือคีย์หลักเนี่ยมันจะขึ้นรูปกุญแจ
สองเดี๋ยวดูก่อน
auto นะครับ เป็น auto เวลาเราสร้าง ไอดี
ยังไม่ส่งเหรอ ส่งหรือยัง
อ่ะต่อมานะครับ ดูที่
บทสองเดี๋ยวดูกิจกรรมก่อน
เอส คิว แอลลองดู
สองจุดหนึ่งสอง
อ่ะต่อมามา insert นะครับ
อ่ะโอเค
ตัวนี้นะครับ อาจารย์จะให้มันเป็นเราเพิ่มสมาชิกเข้าไปเลยนะครับ
สุสุชิตา สุชิตา ไอตูนยังไม่ส่ง
อ่ะอันนี้หนึ่ง name
เออ ถ้าถ้าเลยวันนี้จะได้แปดคะแนนนะคะสำหรับคะแนนแบบฝึกหัด
ชื่ออาจารย์ username
จะลดลงวันละสอง
password หนึ่งสองสามสี่
คะแนน
ต่อมา go นะครับ
อัธพล ได้เท่าไหร่หนู
อ่ะตัวนี้นะครับ
ฮะ
เพิ่มมาแล้วเรียบร้อยนะครับ
เจ็ดจุดห้ามันลอกกันมาหรือเปล่า
เพิ่มผู้ใช้งานมาเรียบร้อยนะครับ
นะ
ดูซิเห็นไหม
มันส่งข้อสอบส่งคะแนนส่งให้กันดูหรือเปล่าทำไมมันเจ็ดจุดห้ายาวเลยเนี่ย
เห็นไหมครับ อ่า username ครูโอรหัสหนึ่งสองสามสี่
นิลามน
กลับมาที่ Dreamweaver ครับ
ว่าและ
อ่ามาที่หน้า login นะครับ
น้ำทิพย์เจ็ดจุดห้าชัวร์ไหม
อ่าเวลาเราเลือกนะครับ ทีนี้นะครับ เราคลิกที่ในสี่เหลี่ยมนี้นะครับ
นั่น
มาเลือกที่ตัวนี้ครับ insert นะครับถ้าใครไม่มีไม่ไม่มีเมนูนี้นะครับ
สารภาพมาใครเป็นต้นฉบับ
มาที่ Windows นะครับ แล้วก็มาที่ insert ตัวนี้นะครับ
ใครเป็นต้นฉบับให้เพื่อน
เสร็จแล้วปุ๊บเลื่อนลงมาครับ
สารภาพมา
หาคำว่า
ใคร
login
วิ
เห็นไหมครับ ตัวนี้
ไม่เชื่อ ถ้าทำเองมันจะไม่ได้คะแนนเท่ากันเป๊ะขนาดนี้ยาวรวดเลย
user นะครับ มี log out user แล้วก็จะมาเลือกตรงนี้ สามเหลี่ยมเล็กๆนะครับ เลือกคำว่า login user ครับ
ไม่จริง ให้อาจารย์ตรวจดูไหม
ฟึบ อ่ะ
แต่ว่ามีคนละออก
ทีนี้นะครับฟอร์มหนึ่งนะครับ
เอาไหม
username field นะครับ ให้มันดึงข้อมูลจาก username นะครับ password ให้ดึงข้อมูลจาก password นะครับ
วิภาวดี วิ วิภาวดีนั่น วันวิสา วันวิสาอยู่ไหมคะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
วันวิสาอยู่ไหมเอ่ย
อ่า อาจารย์ลืมเชื่อมต่อ Database ก่อนนะครับ
วันวิสาเจ็ดจุดห้าคะแนน
ก่อนที่เราจะทำหน้าล็อกอินเนี่ยเราต้องมาเชื่อมต่อ
คะแนนบทที่หนึ่งได้เท่าไหร่
Database ก่อนนะดูที่ตรงนี้ อ่า Database
ฮะ
นี่เห็นไหม ถ้าใครไม่มีนะครับเมนูนี้ให้มาเลือกที่ Windows แล้วก็
เอานับมา
เลือก Database
เดี๋ยวครูถามท้ายคาบแล้วก็คะแนนงานบทสองส่งหรือยัง
ตรงนี้ นี่ มาที่ Binding ครับ กด
อ้าวไม่นับ ไหนเดี๋ยวดูก่อนวันวิสาส่งจริงหรือเปล่า
เพิ่มครับ
ส่งตอนไหน ไม่ไม่จริงถ้าถ้าส่งเมื่อวานตอนกี่โมงอาจารย์ตรวจ
อ่ะนี้ลบออกก่อน ค้างนะครับ
แต่ถ้าตอนเย็นอาจารย์ไม่ได้ตรวจ
เพิ่ม MySQL Connection
ถ้าส่งจริงๆถ้าส่งจริงๆเราจะมีคะแนน
เมื่อกี้อาจารย์ตั้งชื่อว่า q o นะครับ
และถ้าส่งจริงๆ เราจะต้องจำได้ว่าส่งตอน
MySQL Server นะครับพิมพ์คำว่า
ถูกไหม
localhost
เพราะฉะนั้นแปลว่ายังไม่ส่งใช่ไหมคะ
username เป็น root นะครับ
ใช่ไหมวันวิสาตอบ
password อาจารย์ไม่มีอ่ะกด select
เออ งั้นอาจารย์ก็จะจำเราไม่ได้เหมือนกันดีไหม
เดี๋ยวนะ
ครูจะออกคะแนนให้ฮะ ไปนับคะแนนมาบทที่หนึ่งน่ะ พัชราภา พัชราภาอยู่ไหมคะ พัชรา
ดูก่อนว่า Database ถูกไหม
เจ็ดจุดห้า มันลอกใครมาเอามา ใครเป็นต้นฉบับ
ไม่ได้ลอกค่ะครูสั่งเอง
ใครต้นฉบับพูดมา
ไม่ได้ลอกจริง
อ่ะที่เหลือวันวิสาใครเป็นต้นฉบับ ถ้า ไม่บอก จะ เวลาที่ครูตรวจ
อ่ะแสดงว่าตรงหน้า
จะให้ถ่าย งั้นเอาอย่างนี้ไหม
root อาจารย์ติดรหัส
จะให้ถ่ายรูป
กลับไปดู
อันที่ตรวจแล้วน่ะ ส่งลงกลุ่ม
พี เอช พี MyAdmin นะครับ
ดีไหม ดีไหม จะดูว่ามันถูกข้อเดียวกันหรือเปล่า ใครเป็นต้นฉบับ ไม่ว่าไม่ว่าอยากรู้เฉยๆ ใคร ออฟ ใครเป็นต้นฉบับ ลอกในกลุ่มใครมาส่งให้ ใครส่งให้ ฮะ ลอกในกลุ่มไลน์นั่นแหละ ใครเป็นคนส่งคนแรก ใครส่งให้
เริ่มใหม่
ลอกในกลุ่ม ลอกของใคร ของใครเหรอของเพื่อนอะเพื่อนคนไหน วิภาวดี
อ่ะมาแล้วนะครับ
วิภาวดี วิภาวดีลอกของใคร
ตั้งตามนี้เลยนะครับพิสิทธิ์ localhost แล้วก็ root นะครับ อาจารย์ตัว root ของอาจารย์ไม่มีรหัสนะครับ ส่วนมากเขาจะติดหน้านี้
วิภาวดีไม่ได้ลอก
ถ้ากลุ่มไหนติดอยู่ที่หน้านี้นะครับ
อ่านิรมนลอกของใคร
ทักอาจารย์มาเนาะนี่ database อาจารย์ชื่อโคโอนะครับ คลิกเราก็เลือกโอเค
ลอกของใครถ้าลอกจากไอ้ออฟออฟลอกวิภาวดีสรุปใครเป็นต้นฉบับ
กด test ครับ test อีกรอบนึงอ่ะโอเค มาแล้วนะครับ เชื่อมต่อกับ database ชื่อพิสิทธิ์
แหม
อ่าต่อมาครับ login เหมือนเดิมครับ
อ่ะโอเค
ชึบ
ประวันรัตน์ได้เท่าไหร่หนู
อ่านะ username นะครับ ดึงจาก field username password ดึงจาก password
ประวันรัตน์อยู่ไหมเห็น แวบแวบประวันรัตน์ไปไหนแล้ว
ต่อมานะครับ table พิสิทธิ์ครับ
ประวันรัตน์ได้เท่าไหร่คะ
อ่าครูโอ๊ตตรงนี้ดูดีนะครับ username นะครับ
นั่นลอกใครเนี่ย
ดึงจาก username ปุ๊บ password ดึงจาก password ตัวนี้นะครับ
มีออฟอีก
ถ้าเกิด login สำเร็จนะครับ ให้เราไปหน้าไหนครับ ไปที่หน้า home page
รู้ไหมรอบที่แล้วออฟได้เท่าไหร่
แต่ถ้า login fail นะครับ login ไม่สำเร็จให้กลับไปหน้า
สามจุดห้า
login เหมือนเดิมครับ
ยังจะกล้าลอกมันอีก
login
รอบที่แล้วมันได้คะแนนสามจุดห้า
กดโอเคครับ เรียบร้อยอ่ะทีนี้ลอง run ดูซิ
น้อยสุดแล้วสามจุดห้า
save อ่ะโอเคนะครับ ดูนะ ถ้าเกิดอาจารย์ใส่ไม่ถูกต้องไปยังไง
ยังกล้าลอกมันอีก ฮะ
เหมือนเดิมครับไม่ไป
ประวันรัตน์ส่งบทที่สองยังคะ
เห็นไหม
เหมือนครูเห็นแวบๆอยู่เดี๋ยวตรวจก่อน
ไม่ได้นะครับ อ่ะ ลองใส่เมื่อกี้
อ่าโอเคประวันรัตน์
นี่ รหัสหนึ่งสองสามสี่
ตรวจก่อนเผื่อมีคน
อ่ะ login สำเร็จนะครับ มันจะกลับ
ไหน
มาที่หน้าโฮมเพจเห็นไหมครับ
ไหนแบบฝึกหัด
นี่คือวิธีการ
ไหนข้อเขียนอยู่ไหน
ทำหน้าล็อกอิน เนาะ ทีนี้หน้าสมัครสมาชิกเมื่อกี้ครับ ง่ายๆเหมือนเดิม กลับมาหน้านี้นะครับ หน้า register ครับ
แหมสอบสั้นจ้า
อ่ะ ทีนี้นะครับทำยังไงนะครับทำคล้ายๆกันเลยครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้เป็น username login ใช่ไหม
อาทิต ยา
ต่อมานะครับ วิธีการสมัครสมาชิกก็คือมาที่ insert record นะครับ
อาทิตยาไม่เคย ส่งมาจริงๆเลย
คลิกหนึ่งครั้ง
รู้ไหม
อ่า insert record
เพื่อนโรงเรียนไหม
ปึ๊บ
ใครติดต่อเพื่อนได้อาทิตยา
อ่า จาก connection พิสิทธิ์ครูโอ๊ตนะครับ
ออฟอาทิตยาไปไหน
อ่า colon id admin เป็น primary key ครับ ข้าม
อาทิตยาไปไหน
username เอ้ย name นะครับ จาก name
ใครใครเป็นเพื่อนสนิทอาทิตยา
username นะครับ ก็มาจาก
อาทิตยาเด็กมันชื่ออะไรชื่อเล่นมันชื่ออะไร
text username password ถูกครับ มาจาก password โอเค
ไอ้บี
แสดงว่ามันเรียงตามนี้ถูก
หน้าตาเป็นยังไง จำหน้าไม่ได้
ดูดีนะครับ
ฮะ
อ่ะถ้าเกิดนะครับตัวนี้สมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ
ในห้องอีก
ถ้าสมัครสมาชิกสำเร็จนะครับ
เอา
ให้ไปหน้าไหนครับให้กลับไปหน้าล็อกอิน
ไหนหน้าเพื่อนเอามาดูสิอาจารย์
ฟึบ
เดี๋ยว
กดโอเคครับ
อภิญญาเนี่ยไอ อภิญญาเนี่ยยังจำได้ไอ้
อ่ะเห็นไหมมันจะเป็นสีฟ้านะครับ ลองรันดู
อยู่ไหมอภิญญาตอนนี้
เซฟ ลองซิ
อภิญญาอยู่ไหมตอนนี้
อ่ะอาจารย์จะพิมพ์คำว่าพีพี
อภิญญามันชื่ออะไรนะชื่อเล่นมันชื่ออะไรนะ
แล้วกัน
ไอตัวผอมๆนะใช่ไหม
อ่ะจะเป็นธัญบุรีก่อน
ชื่ออะไรอภิญญาชื่อเล่นชื่ออะไร
username
ออฟตอบหน่อย
ที ที เอ็น รหัส
ฮะ
หนึ่งหนึ่งสองสอง
เออไอแนน
สมัครสมาชิก
ไอตัวเล็กๆใช่ไหมผมบ๊อบหน่อย
อ่ะมาแล้วนะครับ
ถูกไหม
สมัครปุ๊บ มันจะเด้งมาหน้าล็อกอินครับ
เพื่อนไอตูนเนี่ย
ตัวนี้ ที ที เอ็น รหัสหนึ่งหนึ่งสองสอง
เออ ไอตูน ปีหนึ่งเหมือนจะสนิทกันไม่ใช่เหรอ
ล็อกอินอ่ะโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการทำหน้าล็อกอินและสมัครสมาชิก
เหมือนสนิทกันกับไอแนนไม่ใช่เหรอปีหนึ่งเพื่อนไปไหน แล้วเพื่อนไปไหนเพื่อนไปไหน
สมัครสมาชิกนะครับอันนี้ มันเป็นแค่ตัวหนังสือครับ อาจจะจะทำให้มันเป็นลิงก์นะครับ ลิงก์ไปก็คือครอบดำ
อะไรห้าบาทสิบบาท
แล้วก็มาเลือกโฟลเดอร์สีเหลืองครับ คลิกหนึ่งครั้ง
ไข่ไก่โอ้ยไข่ไก่
สมัครสมาชิกไปหน้า Register ครับ เรียบร้อย อ่ะ สังเกตดูว่าจะมี เส้นล่างสีน้ำเงินนะครับ กดเซฟได้เลย เรียบร้อยนะครับ เห็นไหม หลักๆต้องมีสามหน้าครับ บางคนทำหน้าโฮมเพจเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ไอ้บ้า
เนาะ อย่างเช่นของ
ไอ้จารุวรรณ
นี่ ของนิชานันเนนเถื่อน
จารุวรรณ
เนี่ย เพื่อนก็ทำหน้า Index เสร็จเรียบร้อยแล้ว
สามจุดห้านะ จารุวรรณส่งบทที่สองกี่โมง
ตั้งชื่อว่าอะไร เดี๋ยวอาจารย์ขอดูก่อน
ส่งโมงไหน อืมหกโมงเช้า สมน้ำหน้า
เห็นไหมครับ นักศึกษาลองลองทำดูนะครับ ถ้าติดปัญหาก็แจ้งอาจารย์ได้เลย เนาะ การทำหน้าล็อกอินและสมัครสมาชิกนะครับ เป็นพื้นฐานอันแรก
คนที่ขาดงานเลยนะคือ
ดูให้ดีนะครับ ดูตรงนี้
ทำที่
ถ้าเกิดเครื่องใครนะครับติดปัญหาตรงเชื่อมต่อ
คนที่
Database นะครับ
ที่
ให้นักศึกษากลับมาดูนะครับ ที่ตรงนี้
หน่อยใช่ไหมส่ง
เวลาเข้ามานะครับ เรามาคลิกที่ privilege
ส่งหก
เห็นไหมครับ
ถูกไหม
ตรง root นะครับ
ใช่ไหม
host name localhost นะครับ ถ้าเกิดคนที่มีรหัส มันจะขึ้นรหัสตรงนี้ครับ
ตามเพื่อนได้ไหมถามคนนี้
แต่อันนี้ของอาจารย์ไม่มีรหัส
เพราะว่าตอนนี้นะทุกคน
เนาะ